U C V Do
C
C V Do
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็นหน้าดิฉันแล้วใช่ไหมคะ ก็คงจะนึกถึงรายการ U C V Do เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจอกันที่ไหนคะ เราเจอกันทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 5 โมงเย็น โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ Uni Learning Center แห่งนี้นะคะ เป็นที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้ทำไมถึงเป็น Uni Learning Center เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่า สร้างสรรค์สำหรับนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็มีอาชีพใหม่ๆหลากหลายที่นี่มีศูนย์ฝึกอบรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ หรือว่าเรื่องของถ่ายภาพ หรือเรื่องอาหารขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เราเนี่ยจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าอาชีพต่างๆ มากมายเลยค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่ามีอาหารพิเศษมาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กัน แล้วก็ประกอบอาชีพก็ได้นะคะ แล้วก็ประกอบอาหารปรุงอาหารกันก็ได้ในเย็นวันนี้นะคะ ต้องมีเชฟที่น่ารักเชฟหนุ่มหล่ออีกแล้วค่ะวันนี้เราเชิญมานะคะ พลาดไม่ได้หนุ่มหล่อทุกคนค่ะสำหรับเชฟที่นี่นะคะ แต่จะเป็นอาหารอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ บอกแล้วว่าตั้งแต่ต้นรายการ ที่นี่เวลาเราเชิญเชฟมาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่เชฟธรรมดาทำอาหารได้ด้วย แล้วก็ต้องหน้าตาดีด้วย อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของรายการเลยนะคะ และเป็นคอนเซ็ปต์ของคนรุ่นใหม่ของที่นี่ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเชฟท่านนี้นะคะ เป็น นักศึกษาที่เรียนจบจากที่นี่นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้เราพบกับเชฟดีกว่านะคะ เรียกสั้นๆว่าเชฟอาร์มส่วนชื่อจริงยาวมากดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีเชฟอาร์มค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงคะ จริงๆ อยากให้เปิดหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ หน้าตาเขาดีมากคมเข้มนะคะทำแล้วต้องอร่อยแน่นอนนะคะ วันนี้เชฟจะมาทำอะไรให้เราทานเอ่ย
วันนี้จะเป็นสเต็กปลาซอสเพสโต้ครับ
ซอสเพสโต้นะคุณผู้ชมค่ะซอสเพสโต้
จะเป็น อาหารสไตล์ฟิวชั่น
ฟิวชั่น
ก็คือว่าตัวสเต็กปลานี่มันจะให้กลิ่นอายเหมือนกับปลากระพงทอดน้ำปลาประมาณนี้
อ๋อ
แต่ให้ ออกจัดในรูปลักษณ์ออกมาแบบว่า international ครับผมเสิร์ฟพร้อมแครอท
international นิดนึงใช่ไหมคะ
purée ครับ
อ่ะโอเค แต่วันนี้ก่อนที่เราจะมาทำสเต็กปลากระพงซอสเพสโต้นะคะ
ครับ
เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คนหล่อก็ต้องคู่กับคนสวย มหาวิทยาลัยนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคัดแต่อาจารย์สวยๆหล่อๆมาทั้งนั้น วันนี้เราเล่นใหญ่ค่ะ เราเรียนเชิญรองอธิการบดีนะคะ รองศาสตราจารย์ดรนฤมลธนานันท์หรือว่ารองปลานะคะ เรียนเชิญค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงคะสมคำล่ำลือไหมคะคุณผู้ชมคะสวยงามมากเลยเขาคัดกันหรือเปล่าคะอาจารย์คะที่นี่อาจารย์เขาคัดกันไหมคะเขาต้องเลือกสวยๆแบบนี้มาหรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> อุ๊ยแอบเขินเลยนะคะเนี่ยขอบคุณมาก
แอบเขินเขาบอกว่าเจอท่านรองบ่อยๆเนี่ยนะคะ ท่านรองก็น่ารักแล้วเป็นคนที่คุยเก่งอัธยาศัยดีมากนะคะถ้างั้นอย่าให้เสียเวลาเลยค่ะรองปลาค่ะ ปกติทำกับข้าวไหมคะที่บ้าน
อ่าปกติไม่ทำค่ะ
ไม่ทำเลยเหรอคะ อาจารย์ค่ะอาจารย์เอาความจริงมาบอกเลยนะคะนักศึกษาค่ะอาจารย์ไม่ทำนะคะทำไมไม่ทำคะอาจารย์เพราะว่าเราไม่ถนัดหรือว่าเรา
ปกติสามีจะเป็นคนทำให้ค่ะ
อ๋อ
น่ารักมากเลยน่ารักมาก
วันนี้เราก็จะมาขโมยเคล็ดลับของเชฟเนี่ยเพื่อไปบอกสามีให้สามีให้ทำให้เหมือนเชฟ
อ๋อ เดี๋ยวต่อช่วยจดให้ด้วยคุณผู้ชมทางบ้านถ้าไม่ทันนะคะท้ายรายการมีบอกให้นะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างติดตามเราให้ได้นะคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ
ก็สำหรับวัตถุดิบวันนี้นะครับผม
เอาอะไรก่อนดีคะ
หอมมาแล้วค่ะน้ำค่ะ
เดี๋ยวเอาแครอทครับผม
แครอทนี่
โอเค
ใส่หม้อเลยครับ
คะ
วันนี้ที่ฉันจะไม่ทำอะไรค่ะเพราะ
ใส่หม้อ
ใช่ครับผมใส่เลยครับอาจารย์ระวัง
ว่า จะให้อาจารย์
อ๋อเหรอ
ร้อนนะครับ
โชว์
อุ้ยตาย
อุ้ย
อันนี้เราจะลวก
นั่นนั่นนั่น
เห็นไหม
ประมาณ
แค่ใส่แค่ใส่
เห็นแล้วค่ะอาจารย์เห็นแล้วค่ะ
นี้เรา
ไม่ให้คนอื่น
แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้อง
จะลวก
ทำได้ไง
กลัวค่ะ
น้ำเดือดนะครับผมประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้มันนิ่มแบบขณะที่รอนะครับผมเราก็มาเตรียมวัตถุดิบต่อก็จะเป็นเดี๋ยวเอาเห็ดนะครับมาผัดก่อนเห็ดแชมปิญอง
ค่ะ เห็ดค่ะอาจารย์ค่ะ
เห็ดนะ
ครับผม
นี่เห็ดค่ะอาจารย์
เห็ด
พอเริ่มร้อนแล้วก็เดี๋ยว
น้ำมันนะคะใส่น้ำมันรำข้าว
ใส่น้ำมันลงไปครับ แค่เล็กน้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะซอเต้
น้ำมันเล็กน้อย
ค่ะ
เขาให้
อ๋อ ซอสเท่
สุก
ซอเต้คือ
ปานกลาง การผัดแบบใช้ไฟแรงระยะเวลาสั้น
เห็นไหมคะ
อันนี้จะค่อนข้างอันตรายนะครับ
สับค่ะสับนะจะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์ต้องเฟดออกไปนิดนึงครับไม่งั้น
ได้สับวันนี้เรียกว่าซอเต้
ได้ได้
อาจารย์
ดูท่าเราก่อนดูท่าเราก่อน
เห็นอาจารย์ทำท่านะคะอาจารย์คะเดี๋ยวสามีเห็นไม่เอาผมกลัว
อันนี้คือ ขนคิ้วอาจจะไหม้ได้อันนี้ผมว่าต้องใส่เอง
อ๋อ
พอเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไป
โอ้
ใส่เกลือลงไปครับ
แค่ยืนดูเฉยๆเราก็ดูหอมแล้วนะ
มาดูที่ตรงนี้ครับอันนี้มันน่าจะถึงประมาณ10 นาทีแล้วแครอท
ต้มแครอทเป็นยังไงแล้วดิฉันทำให้มันสวยงาม
ต้มแครอทเรียบร้อยแล้วค่ะ10 นาที
แล้วก็ลองเช็คดูก่อนครับอย่าเพิ่งรีบตักออกมาหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราตักออกมาหมดเลยเนี่ย มันไม่สุก
เราก็จะไม่รู้เดี๋ยวต้อง
อืม
<laughs> ถ้ามันไม่สุกแบบมันก็ยังกลับเข้าไปได้ฮะ
ทำทีละอัน มันก็ยังแข็ง ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอช้อนสักอันหนึ่งครับ
ขอช้อนขอช้อน
ช้อนค่ะหนึ่งคันค่ะทำไงคะชิม
ต้องลองตักแค่ลองตักดูครับ
กะอ๋อหั่นลงไป
อ๋อสับดู
แค่ ใช่ครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันนิ่มเนี่ยโอ้ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยแซวยังไม่สุกดี
โอ้ยเห็นไหมอันนี้คือยังไม่สุกแน่นอน
ยังไม่สุกดี
เท่าไหร่
นะคะ
ก็ให้เวลาเขาไปก่อน
ก็เก็บไว้ก่อนค่ะแล้ว
ครับผม
เก็บไว้ก่อน
ไงต่อคะ
ต่อไปทำอะไรลูก
ก็ระหว่างนี้นะครับผมเรา มาเตรียมซอสเพสโต้
โอเค
อ่า
ต่อไปเราจะต้องลวกตัวโหระพาให้พอสะดุ้งให้สีเขาขึ้นก่อน
ยังเขียวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปั่นทั้งอย่างนี้เลยคือหนึ่งเหม็นเขียว
อ๋อต้องปั่นโอเค
มีกลิ่นใช่
ใช่
โอเค
ใช่
ครับจะเหม็นเขียวจนเกิน
อ่ะเชิญเลยลูก
ใช้โหระพาก่อนค่ะ
ไป ครับผมแต่นี้เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะครับ
น้ำเดือดนิดนึง
คราวนี้การลวกเนี่ยทำให้สีมันเขียวขึ้นด้วยเวลา
อ่า
อืม
ปั่นแล้วมันจะสวย
อ่
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้แบบว่า
า
texture ในการกินแล้วรู้สึกว่ามันสุกแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
แต่ original จริงๆจะปั่นไปเลยก็ได้แต่
ปั่นดิบเลย
ค่ะ
ผมว่าคนไทยจะชินกับการ
ให้มันสุกนิด
กลิ่นใช่ไหมคะมันสุก
ใช่
นึง
ติดนิดนึงดีกว่า
นิดนึงค่ะ
นี่เราก็ดูจนกว่าเขาจะเริ่มสีเขียวขึ้นนะครับ
อุ้ยสีสวยแล้วนะ
สวยใช่ มันต้องเอาไปลวกน้ำเย็นอีกทีไหมถามก่อน
อันนี้เราจะทำเลยครับก็เลยไม่ต้องช็อก
อ๋อไม่ต้องใช่ไหมคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าต้องพักไว้เพื่อรอที่จะทำก็ต้องช็อกก่อน
อุ้ยหอมอะกลิ่นโหระพาเนี่ยมันหอมมาก
อ๋อ
นี่ครับทริคของผมนะคือเขาจะเริ่มคลายสีลงน้ำนี่แสดงว่าได้แล้ว
หอมจริงๆใช
อ๋อแสดง่ว่าโอเคแล้ว
อ๋อสีเขียวนิดนิดนึงก็พอละ
ครับผม
เดี๋ยวออกมา
เราจะโยนทุกอย่างลงเครื่องปั่นหมดเลย
ปั่น
ได้จ้ะเชิญค่ะ
รวมทุกอย่าง
นี้นะครับสำหรับวันนี้จะใช้เป็นน้ำมันมะกอก Extra Virgin นะครับผม
อ่า
อือฮึ
เพราะว่าเขาจะมีคุณประโยชน์ค่อนข้างเยอะมันจะไม่ผ่านกระบวนการความร้อนด้วย
ค่ะ อืม อื
อ่า
ม
เพราะว่าอันนี้จุดเดือดเขาต่ำมากผ่านความร้อนเกิดควันมะเร็งกิน
อ๋อเอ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 อ
ไม่ได้ห้ามโดนความร้อนเลย
อืม
เออนั่นเป็นความรู้
ฉะนั้นวันนี้ซอสวันนี้ผมจะไม่ผัดก็คือจะปั่นอย่างเดียวเพราะว่าผมลวกโหระพามาแล้วมันสุกแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
แสดงว่าปั่นแล้วเนี่ยสามารถราดทานได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
โอเค
โอ
ครับผมแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ
้
นี่คือเคล็ดลับ
น้ำที่เราลวกเมื่อกี้ครับเราก็ตักไว้
ใส่ได้ด้วย
ครับผม
ขออีกหนึ่งสองช้อนสาม
ค่ะ
ประมาณ3
ช้อน
เป็นน้ำใบโหระพาลวกนี่แหละ
ช้อนครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะปั่นไม่ไปฮะ
อ่ะเชิญเชิญลูก
ค่ะ โอเคคราวนี้พอเราทำซอสเสร็จแล้วเราก็มาทำปลาถูกไหมคะต้องทำปลาทีนี้ไหนเราเตรียมปลากระพงยังไง
ครับ แต่เดี๋ยว ขอกลับมาทำไอ้ตัวนี้ก่อนฮะ
อ๋อที่เมื่อกี้เรายังไม่สุกใช่ไหมคะแครอทค่ะ
แครอท พูเล่ครับผม ก็ แครอทที่เราต้มไว้ฮะพอดีเมื่อกี้ต้องลองเช็คดูใหม่
ค่ะว่ามันสุกหรือยัง
ว่ามันสุกหรือยังครับผมเราก็ลองตักขึ้นมาครับแล้วเราก็เฉาะดูอย่างเงี้ยคือนิ่มแล้ว
ค่ะ โอเคแล้วสุกแล้วได้เลย
ครับผมแล้วก็ตักมาใส่เครื่องนี่เลยฮะ
อ๋อ
เราลองดูความถ่วงของเขาครับว่าเขา
อืม
หนืดแค่ไหนถ้าเกิดหนืดมากไปแล้วก็เติมน้ำที่เรา
อ๋อเติมน้ำที่เราต้มไป
ต้มไว้ได้ใช่ครับผมที่ทำไมถึงไม่ได้ใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนื่องจากว่า
ให้มันมีรสชาติของมันด้วย
เขา ใช่ครับเพราะว่าคุณค่าทางอาหารหรืออะไรอย่างนี้จะอยู่ในนี้หมดเลย
อ่า สิ่งที่เราต้มนะคุณผู้ชมขานิดนึงเลยมันเป็นเคล็ดลับของคนที่ทำอาหารเนี่ยว่างั้นเถอะจริงๆแล้วพวกน้ำสต๊อกอย่างเช่นน้ำสต๊อกน้ำซุปถูกไหมคะเอามาใช้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เหมือนกันน้ำที่เราต้มผักอันนั้นนะคะก็มีวิตามินเหมือนกันก็จะไปทิ้งเสียเพื่ออะไรก็เอามาใส่ในตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
เราจะบอกว่าเราเรียบร้อยแล้วตรงนี้ถูกไหมเนี่ยอ่ะต่อไปคือทอดปลาแล้วล่ะอันนี้คือ
ครับผม แล้วต่อไป เดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันนะครับ
พระเอกพระเอกพระเอกปลาอยู่ไหนคะ ปลาอยู่ใต้นี้ปะ
ครับผมซ่อนไว้ตรงนี้ครับ
อ๋อซ่อนไว้นะคะ
อันนี้เป็นทริคนะครับก็คือเราจะลงน้ำมัน
ค่ะลงน้ำมันกับตรงนี้
ชะลมซะหน่อยครับผม
เพื่อ
เพื่อที่จะให้เขามีความเป็น moisture ครับแบบชุ่มชื้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะหมักเขาด้วยเกลือนะครับผมเอาโรยแค่นิดเดียวพอครับเพราะว่าเราจะให้รสชาติได้จากตัวซอสเป็นหลักนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าอันนี้มันมีก็เค็มนิดนึงละเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นพริกไทยครับ
พริกไทย
วันนี้เราใช้พริกไทยดำเพราะว่าเราอยากจะให้รสชาติเขาค่อนข้างที่จะเข้มข้น
ใส่มากใส่น้อยทำยังไงคะ
แล้วแต่เราเลยครับแต่ใส่มากไม่ดีครับมันเหม็น
อ๋อเหรอ
มันจะเหม็นกลิ่นพริกไทยจนกลบกลิ่นทุกอย่างจนมันไม่มีความอร่อยเลย
โอเคโอเค ค่ะ
เราแค่ชโลมก็พอครับผมแล้วนี่เรามาดูเราตั้งกระทะไว้จนพอร้อนครับผม
อืม ค่ะ กระทะไฟขนาดแรงขนาดไหนปานกลาง
ก็เป็นกลางแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดร้อนเกินไปเนี่ยปลาจะไหม้ครับมันจะไหม้ก่อน
โอเค เพราะว่าจริงๆแล้วปลาเนี่ยสุกง่ายถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดร้อนเกินไปเขาจะไหม้ซะก่อนที่จะสุกข้างในมันก็จะดิบอยู่
ค่ะ ชิ้นปลาคือดิฉันต้องซอกแซกนิดนึงนะคะ ชิ้นปลาเนี่ยหั่นหนาหั่นบางยังไงคะ หรือว่า
ถ้าเกิด เอาแบบดีหน่อยก็คือว่าแล่เป็น fillet หนึ่งแล้วก็ลงมาเลยทั้ง fillet ก็ได้ครับผม
อืม แล้วค่อยลงเลยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ก็คือแล้วแต่ตัวความหนาของปลา ครับ
อันนี้สามารถหยิบได้
ครับผม
ถามว่าต้องใช้หนังด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มีทั้งหนังด้วย
เดี๋ยวเราเทคนิคการทอดปลาเดี๋ยวเราจะต้องลงด้านหนังก่อนเพราะว่าหนังจะสุกยาก
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาลงปลากันเลยครับผมก็
โอเค นี่เลยสำคัญตรงนี้ค่ะ
นี่นะฮะ อันนี้คือตะกี้ผมไฟแรงเพื่อให้กระทะร้อนใช่ไหมคราวนี้ผมก็จะลดไฟลงจนถึงกลางถึงอ่อนนะครับผม
ค่ะ แล้วก็เบา ค่ะ
เพื่อให้เขา
เหมือนมันฉาตึ้งเลยสวยๆอืม
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ากระทะไม่ร้อนเลยก็ไม่ได้ ต่อให้เทฟลอนยังไงก็ติด
เออ
นี่ฮะลงไปปุ๊บแค่เราใช้ไฟแรง
ค่ะ
หนังไหม้ข้างในไม่สุก
หนังไหม้ไม่สวยด้วยนะคะ
ครับผม เราก็ลองเขย่าเคยเห็นเชฟเขย่ากระทะไหมฮะ
อ๋อโอเคไม่ติดใช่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 
เพื่อเช็คดูว่าติดหรือเปล่า
อ๋อ จริงๆนี่เห็นไหมแล้วเราก็นึกว่าแหมเป็นท่าอยากจะแบบจริงๆแล้วคือเช็คเอาว่า
ครับผม เพราะว่าเราไม่อยากจะเอาไอ้ที่จับหรือที่คีบอะไปสะกิดไม่งั้นเนื้อจะแตก
ไป อ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ใช้การเขย่าเช็คดูว่าอ๋อติดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าไม่ติดเราก็ปล่อย
ค่ะ
วิธีการดูปลาว่าสุกหรือยังคือเราจะดูครับว่าเขาเนี่ยตรงสีชมพูนี่คือยังไม่สุกใช่ไหมครับสีขาวนี่คือสุกแล้ว
ค่ะใช่ ค่ะ
เราจะรอจนกว่าเขาจะขาวขึ้นมาเกิน50%
ของชิ้นเนื้อ
แล้วเราใช่แล้วเราค่อยพลิก
อ่าฮะ
ปลาเราจะพลิกแค่สองครั้งก็คือพลิกลงปั๊บแล้วก็พลิกหนึ่งแค่นั้น
แค่นั้นแล้วก็กลับขึ้น
ใช่ครับ
อืม
ในตอนนี้คือเราก็รอเพราะว่าเราต้องใช้ไฟอ่อนเราอยากให้หนังปลากระพงค่อนข้างกรอบ
อ๋อ
ถ้าตามบ้านเราจะลงชามแล้วกินได้เลยเราไม่คำ
เออใช่เหมือนปลากระพงทอดน้ำปลาอ๋อ
ใช่ครับเราก็จะไม่คำนึงว่าหนังมันจะกรอบแค่ไหนแต่วันนี้คือผมอยากให้หนังเขากรอบมากๆผมก็จะลดไฟให้อ่อนที่สุดที่จะทำได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมเราจะมาจัดจานกันนะครับ
อาจารย์คะทำไมสอนลูกศิษย์ได้เก่งขนาดนี้เนี่ยหนูอยากรู้จริงๆ
โอ้ปลื้มมากเลยนี่นะ
ใช่ไหมคะโอ้โห
พอ
แต่หนูกำลังจะบอกว่านอกจากจานนี้แล้วนะคะมันดูน่าทานแต่มันก็ไม่น่าทานเท่าหน้าเชฟ
โอ้
ลูกศิษย์อาจารย์ ตาหนูวาวไหมคะอาจารย์นะ
ขอบคุณครับ
สุดยอด
คะอันนี้ก็หล่ออันนี้ไม่หล่อค่ะอันนี้ก็น่าทานค่ะไม่ใช่หล่อนะคะผิดเรียกผิดค่ะอันนี้น่าทานค่ะอาจารย์ค่ะ
น่าทานมากเลย
หล่อเนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะตอนที่เราชิมเนี่ยจะมีเปิดหน้าเห็นคุณผู้ชมอย่าพลาดนะคะตอนสุดท้ายเลยเนี่ยไฮไลท์มันอยู่ที่ตอนสุดท้ายปลายังไม่เท่ากับหน้าเชฟค่ะ
ขออนุญาตเปิดแมสเพื่อจะชิมก่อนเลย
ลองครับ
อาจารย์ทานก่อนเลยนะคะ
อื้อหือ
เป็นไงคะอาจารย์
อืม เนื้อปลากรอบได้กลิ่นพริกไทยได้กลิ่นโหระพา
ครับ
อร่อยมาก
เป็นไงคะมันขึ้นจมูกนะคะทานทุกสิ่งอย่างในนี้
ขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ
ใช่ไหมคะ นะคะหอมนะปลื้มใจสิลูกศิษย์ใช้ขนาดนี้เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำยังไงอ่ะจะไปบอกสามีให้อร่อยได้อย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงดี
ไม่ได้ก็เชิญเข้าไปที่บ้านเป็น chef's table เขารับทำจัด chef's table ด้วย
อืม โอเคได้เลยเวลามีงานคุณจะติดต่อ
นะคะ
ครับผม
มาเป็นพิเศษเลยเชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์คะอันนี้ขอ
ขออนุญาตออกไปก่อนนะคะ
อนุญาต ไม่ขออนุญาตเปิดแมสนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวดิฉันมีไฮไลท์เด็ดนี่ ทานคนเดียวมันไม่อร่อยมันต้องทานกันหลายๆคนถูกไหมคะอาจารย์จริงๆถ้าสมมติทานรวมๆกันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ดิฉันน่ะไม่ธรรมดาค่ะเชฟขาป้อนหน่อยค่ะ
อ๋อ
เป็นไงคะไม่ธรรมดาใช่ไหมคะนะคะอธิการรองอธิการก็รองอธิการนะคะนี่
ครับผม
โอ้โห
เป็นไงบ้างฮะ
อาหารไม่เท่าไหร่ค่ะ
เราปลื้มทั้งคู่เลยนะคะโห
อาหารไม่เท่าไหร่ค่ะ อาหารไม่เท่าไหร่นะคะเชฟอร่อย
สุดยอดทั้งคู่เลย
เดี๋ยวก่อนขอชิมก่อนขอลิ้มรสก่อน
ใช่ไหมคะเนื้อปลากรอบนุ่ม แบบบรรยายไม่ถูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน มันกรอบไอเนี่ยหนัง
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วมันมีกลิ่นของ
โหระพา
โหระพาใช่ค่ะคุณผู้ชมมันขึ้นจมูกแล้วเมื่อกี้ทานกับเนี่ยมันก็คือทำให้ไม่เลี่ยนจริงๆนะเข้าใจได้ว่าไอตัว
ครับผม
asparagus เนี่ยแล้วก็ตัว
แครอททูรี
แครอทนะคะ
แครอทค่ะ
มันหอมคือเรียกว่ามันมีคุณค่าทาง
มันเข้ากันหมดเลย
ใช่มันมีทั้งผักมีทั้งปลามีโอ้ทุกอย่างเนี่ย โอ้ยอดใจไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
พูดได้คำเดียวค่ะว่าอร่อยมาก
ปลื้มใจ
อร่อยจริงๆ
ต้องปลื้มใจอาจารย์ที่มีลูกศิษย์เก่งๆแบบนี้นะคะต้องบอกว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างคนนะคะแล้วก็สร้างผลงานวันนี้ให้เห็นเนี่ยนี่คือลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยที่น่าชื่นชมนะคะเขาเป็นทั้งตัวแทนของมหาวิทยาลัยแล้วก็วันนี้เนี่ยไปประกอบอาชีพของตัวเองแล้วอยู่ที่โรงแรมอะไรนะคะเดี๋ยวเชิญนิดนึง
โรงแรมทันเวลเนสเดสติเนชั่นครับผมอยู่บางไทรอยุธยาครับ
ค่ะถ้าอยากเจอเชฟได้นะคะไปที่โรงแรมนี้ได้เลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราอยากจะทานให้อิ่มให้ไม่ใช่อิ่มแบบทานให้ลิ้มรสให้มากกว่านี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณผู้ชมแต่ว่ารายการของเรานะคะอยากให้คุณผู้ชมติดตามนะคะติดตามว่าอยู่ที่ตรงไหนบ้างดูที่ตรงหน้านี้ได้เลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะแล้วก็ทั้ง IG นะคะติดตามได้ใครตามไม่ทันสูตรมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ตรงนั้นนะคะอย่าลืมว่าวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่นะคะคือมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และ Uni Learning Center นะคะศูนย์การเรียนรู้ศูนย์นวัตกรรมใหม่นะคะที่นี่มีหลากหลายอาชีพมีหลากหลายหลักสูตรที่จะให้เรา เข้ามาเรียนรู้และก็สุดท้ายก่อนจากกันอาจารย์
อยาก
ท่านอยากเปิดเผยมาก How to present นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้านิดนึงนะคะคุณผู้ชมขา
How to present ค่ะ
เปิดหน้าเชฟด้วย เป็นยังไง
เปิดมาต้องตาเหล่ด้วยครับ
ดิฉัน <laughs> ไม่ได้โกหกใช่ไหมคะนักศึกษาศิษย์เก่าของที่นี่นะคะเป็นไงคะใช้ได้ไหมคะไม่ใช่ว่าเป็นเชฟได้อย่างเดียวนะคะหล่อด้วยนะคะโสดไหมคะ
โสดครับโสดโสดโสดครับโสด
โสดค่ะโสดโสดโสดเขารีบพูดเลยโสดโสดโสดไม่ใช่ตื่นเต้นเขาจะพิธีกรกับอาจารย์ตื่นเต้นนะคะค่ะแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.นฤมลธนานันท์นะคะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะแล้วก็เชฟอาร์มด้วยอยากติดต่อเชฟอาร์มนะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ไปวาร์ปกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะคุณผู้ชมคะสเต็กปลาก็น่าทานนะคะแล้วเชฟเราก็น่ารักด้วยบอกแล้วว่า Uni Learning Center ของเราเนี่ยนะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้ศูนย์นวัตกรรมใหม่แล้วก็รายการของเรา UCV ดูนะคะก็คัดสรรให้กับคุณผู้ชมมีเชฟแล้วก็มีอาหารสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็ทำทานได้ด้วยแล้วก็ทำประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ Uni Learning Center โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะติดตามเราได้ทาง Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ทาง Instagram แล้วก็ทาง YouTube นะคะทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงเย็นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจาก Blue Coast Back Shoe นะคะหลังการบินไทยวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะเจอกัน EP หน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ